เอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรกันครับเนี่ย
นาโนกับนุ่น
นาโนกับนุ่น
ใช่
อันนี้พี่ถามได้ไหมอายุเท่าไหร่กัน
15
15
15เหรอ
ใช่
ค่ะ
โอ้ยไอ้ถ่ายพี่อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่เรียนมต้นมปลายมปลาย
25
มปลาย
พี่เรียน พี่คิดคณะที่ชอบยัง
คิดแล้วคิดแล้ว
มหกเหรอ
เขาอายุ20
20อะเกือบถูกลงมาหน่อย
19
อ่า19ใช่ ทำไมพี่ดูโตอะดูโตมากเหรอ
ดูโตมาก
อ๋อดูชอบคนแบบไหนกันที่ถามเรื่องสเปคดีกว่า
ชอบคนสูง
คนสูง
นิสัยดี
นิสัยดีแล้วก็
ใส่ใจ
หลายใจ
ใจใจ
ใส่ใจ
อ๋อใส่ใจอ๋อ ตกใจนึกว่าชอบคนหลายใจก็ตกใจหมดเลยอ๋อ แล้วหนูอยู่จังหวัดไหนกันครับ
อยู่ระยองค่ะ
ระยอง
ระยอง ระยองของเด็กคืออะไร จังหวัดสถานที่ท่องเกาะ
เกาะ
เกาะเสม็ด
อะไร
เกาะเสม็ด เกาะเสม็ดอยู่ระยองเหรออยู่ระยองเหรอ
ระยองระยอง
อ๋อระยองระยองโอเค แล้วแบบ
พี่อยู่จังหวัดอะไร
พี่อยู่สมุทรปราการนะครับ
อืมไม่เคยเจอ
อืม กรุงเทพใช่ไหม แถวแถวอะ
จ้าแถวๆกรุงเทพใช่ก็ห่างกรุงเทพไม่ไกลมากทำไมเพิ่งเจอคนแรกอะอยู่สมุทรปราการ
ใช่
หนูเล่นแอปนี้มานานยัง
ไม่นาน
ไม่นานมากใช่ปะ
เล่นวันนี้
เล่นมา
วันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกเพิ่งโหลดมาเลย
โหลดนานแล้ว
นานแล้วแต่เพิ่งเล่นกัน
อ๋อเพิ่งกลับมาเล่นกัน อันนี้หนูเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็น
พี่น้อง
อ๋อพี่น้องอ๋อเป็นพี่น้องมาอายุ15เท่ากันนะ
เป็นญาติ
เป็นญาติอ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าแบบทำไมแบบเป็นพี่น้องแล้วมาอายุเท่ากัน จะแฝดก็ไม่ใช่คนละแบบเลย
เฮ้ยแต่มีคนบอกหนูเป็นแฝด
เออคนแรกคนแรก
<laughs> ใช่เหรอ
คนแรกที่บอกว่าไม่ใช่แฝด
ไม่ใช่แฝด ทุกคนบอกว่าเป็นแฝดหมดเลย
หรอ
ใช่พี่คนแรกที่ไม่ใช่แฝด
หรอ
ใช่
โอ้ยพี่ดูไม่เชื่อเลยว่าแบบมันแบบเอาจริงๆนะแบบอีกคนนึงอ่ะจะเป็นคนตาเล็กอีกคนนึงจะเป็นคนตาโต เนี่ยคนขวาจะตาโตอีกคนนึงจะตาเล็ก
ใครขวาหนูเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้ายจะตาเล็กคนขวาจะตาโตกว่า
ใครอ่ะใครซ้ายใครขวา
เนี่ยหนูซ้าย
อันนี้ชื่อนุ่นนุ่นใช่ไหมตาโตอันนี้ตาเล็ก
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่พี่
อุ้ยมึงไปแลบลิ้นใส่คนทำไม ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชินแล้วไม่ชินแล้ว <laughs> เออเพราะแบบ เออช่วยมองไม่หนูสวยคนละแบบไง ใช่ อันนี้พวกหนูกินข้าวกันยังครับ
หนูยังไม่ได้กินอันนี้กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
เมื่อกี้เลย
เรากินเมื่อกี้เลยหนูเขาแบบชอบกินอะไรกันแบบเป็นของโปรดที่ชอบไหม
มี
อะไร
ชอบกินข้าวมันไก่ทอด
ข้าวมันไก่ทอดเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรมีเส้นชอบไหมเส้นเล็กเหรอ
เล็ก น้ำข้นที่ข้นข้นต้องข้นจริงๆต้องข้นจริงๆถ้าไม่
อืม น้ำ น้ำข้นเท่านั้นใช่ไหม อ๋อข้นแบบข้นดำ
แบบข้นอ่ะแบบ
อ๋อ
อร่อยอะแบบต้องข้นจริง
อ๋อแล้วมันคือน้ำตกใช่ไหมน้ำข้น
ๆใช่
อ๋อแบบข้นแบบข้นจนแบบว่าใต้หม้อเลยวะ
ไม่ใช่
อ๋อเอามามันก็ข้น
แบบข้นแบบ
ก็เนื้อ
เข้มข้น
เข้มอ่ะเข้มข้นแบบ
อ๋อเข้มข้นนึก
กลมกล่อม
เออใช่
อ๋อ นึกว่าเลือดแบบตกไปอยู่เป็นนึกว่าเลือดอยู่ใต้ข้นแบบใต้หม้อแล้วกวาดมาแล้วปักเข้าไปอะ
เป็นเลือดจริงๆ
อ๋อไม่ใช่
เออต้องผ่านด้านบนอยู่ดีไหม
อ๋อแล้วหันน้ำมนต์อ๋อ แล้วระยองแบบของขึ้นชื่อมีของกินขึ้นชื่อป่ะแต่แบบระยองแบบจังหวัดอื่นไม่มีอะ
ทุเรียน
ทุเรียนเหรอ
หรอมันไม่ใช่จันทบุรีหรอ
เหรอ แต่ว่าเขาปลูกเยอะนะอะไรล่ะ
<laughs> กูไม่รู้
มันไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มีเหรอก็ทั่วไปนะ
ทะเล น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาระยองเอาไหมมันเปรี้ยวกว่าเลยอะไร
มันเค็ม
อ๋อไม่เค็ม
ไม่รู้อ่ะมันเป็นคำขวัญนะ
อ๋อ น้ำปลามันเค็มกว่าเหรอเออ
ไม่รู้
มันแซ่บกว่าหรือเปล่า
ไม่รู้มันเด็ด
น้ำ น้ำปลาแซ่บ
น้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรู
น้ำปลา คอสเมสไม่รู้น้ำปลารสเด็ดคอสเมสไม่รู้
อืม
ไม่มันต้องผลไม้รสล้ำน้ำปลาเอ้ยผลไม้รสล้ำแล้วก็อะไรน้ำแกะ
ไม่รู้จำไม่ได้
น้ำปลารสเด็ด
น้ำปลารส
เกาะเสม็ดสวยหรู
เอาฝาซึ
สุนทรภู่กวีเอก
สมมุติมี
อุตสาหกรรมก้าวหน้าไม่มันเปลี่ยนแล้วอ่ะเว้ยช่างมันเถอะ
อุตสาหกรรมก้าวหน้าก้าวหน้าประเทศไทยอะไรวะเนี่ย
ประเทศไทยเอาพอร์ตหนูไปหมดเลย
อ๋อ ฮะ
อะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไร
อ๋อเมื่อกี้พูดอะไรตกใจเมื่อกี้ต้องแบบเหมือนแบบน้องอะไรสักอย่างหนึ่งไงแล้วหนุ่มมีกิจกรรมที่ชอบทำกันไหมแบบเวลาว่างชอบทำไหมนอกจากเล่นแอมเนี่ย
นอน
อ่านนิยาย
นอนอย่างเดียว อ่านนิยาย
ฟังเพลง
อ๋อฟังเพลง
นอน
อันนี้นอนนอนวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
โอ้โหแต่6 โมง6 โมงเช้าตื่น6 โมงเย็นประมาณนี้
โมงเช้าถึง6 โมงเย็นมันกี่ชั่วโมงวะ
พี่มาพี่6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง
เออ
11 โมง
เออ
เที่ยง
12
เที่ยง
เที่ยงก็สิบสอง
ก็ 12ก็เที่ยงไง
สองสิบสอง
เออ
13 14 15
สามสี่สิบห้า10 ชั่วโมงแล้ว บ่ายสาม <laughs> บ่ายสาม
ตื่น6 โมงก็ต้อง
12 ชั่วโมง13 ชั่วโมง
โอ๊ยปวดหลังอ่ะ
13 ชั่วโมง
ปวดหลังอ่ะ
13 ชั่วโมงนี่แค่จะครึ่งชีวิตนะ
ใช่ก็นอนอย่างเงี้ยปกติแบบเป็นวันเลยอะตั้งแต่
อุ้ย
อ๋อ
เป็นวัน
เป็นวันแล้วหนูไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตอนช่วงนี้ปิดเทอมเนาะใช่ปะ
นอนอย่างเดียว
นอนนอนอย่างเดียวแล้วแต่จะพ่อแม่จะพาไป
นอนอย่างเดียวเลย อ๋อไม่ราคาไปเราเป็นแบบเยังดีนะที่เหมือนเรามีเพื่อนอะ แบบอยู่ด้วยกันอะเราเหมือนเรามีเพื่อนอะ
ไม่ค่ะเพิ่งมาวันแรก
เอาเพิ่งมาวันแรกเหรอ
อืม
อ๋ออันนี้จะอยู่กันกี่วันเนี่ยก็คือเรื่อยๆปะ
น่าเกิดมา
นานน่าจะยันเปิดเทอมแล้วมั้ง
นานนะ
อืม
ใกล้
อ๋อยังเปิดเทอมแล้วปกติแล้วว่าถ้าปิดเทอมก็จะกลับมาอยู่ด้วยกัน อันนี้เรียนที่เดียวกันปะเนี่ย
ไม่
ๆไม่
ไม่เหรอเอาเราแยกกันเรียน
นี่อันนี้โคไทย
อันนี้
เอาที่สุโขทัยเหรอ อ๋อแล้วคนนี้อยู่อ๋อเรียนที่ระยอง อ๋อเอาทำไมไม่มาเรียนที่ระยองอ่ะทำไมถึงไปเรียนที่สุโขทัย
ก็อยากดูครูไทย
เอาอยู่สุโขทัยเอาก็เราเหมือนแบบนึกว่าแบบเป็นญาติเป็นเครือญาติแล้วว่าอยู่ใกล้กันไง
เออเขาเรียกว่าไง
เป็นน้องของพ่อ
แม่หนู
เป็นน้องของพ่อ
อ่า
เป็นน้องของพ่อ ไม่รู้อ่ะช่างมันหนูก็ไม่รู้
เราเป็นอันเนี้ยเป็นน้องของพ่อหนู
อ๋อนี่เป็นน้องของพ่อหนู
พ่อหนูอยู่สุโขทัยแม่หนูเกิดที่ระยอง
อ๋อ
ระยองระยอง
อ๋อก็หมายถึงว่า
พ่ออยู่โขทัย
อ๋อเป็นญาติของพ่อหนู
แม่อยู่ระยอง ใช่
อ๋อเราไปอยู่ที่สุโขทัยอะนี่เพิ่งตื่นมาเนี่ยตื่นมาตอน6 โมงวะเนี่ย
ไม่ใช่
เออใช่5 โมง
ไม่กูตื่น4 โมง
เออ4 โมง
โอ้
มันตื่นตอนไหนก็ไม่รู้
5 โมงกูลงมา
ก็ไม่รู้ตื่นตอนไหน
อันนี้เนี่ยสายลุยสายตะลุยเช้า <laughs> นอกจากแอปนี้ทำอะไรกันเล่นเกมหรือทำอะไรกันบ้างเล่นเกมเล่นเกม
โมง ก็นั่งเล่นแอป
นั่นอ๋อเล่นแอปเนี้ยเหรอ
อ่านนิยาย
เออแต่ตอนที่ไม่อยู่ด้วยกันก็เล่นเกมนั่งอยู่กับเพื่อน
อ๋อ ว้าวเล่นแอปเนี้ยแล้วเคยเจอคนแบบพี่ป่ะยังไม่เจอเนาะ
ไม่เคย
ไม่เจอส่วนมากไม่ชวนคุย
อ๋อสมมติ
เขาชวนคุยแบบตลกตลกอ่ะเมื่อกี้เอ้ยปัดหนีเลยตกใจ
อ๋อตลก เออพี่ตลกไปพี่ไม่ตลกเนาะเออพี่แบบสุขุมไหมสุขุมไหมเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เออเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวพี่ติดหมดอย่าพูดเยอะ
ไม่เรียกว่า เริ่มละเริ่มละ
เออ
หลุดแล้วรั่วแล้ว
เอ้ยเสียงของฉันฟัง
แล้วหนูแบบเล่นกีฬาอะไรกันปะ
เล่น
เล่นกีฬาอะไร
มึงเล่นอะไร
หนูชอบเล่นเอ้ยหนูเล่นวอลเลย์
วอลเลย์เหรอวอลเลย์บอลเหรอ
เล่นบอล
แต่เล่น ไม่เก่งเล่นไม่เก่ง
อ๋อเล่นไม่เก่งเอาเล่นแค่แบบตามโรงเรียนเฉยเล่นพักเที่ยง
อืมอืมอืมถูก
อันนี้นักบอลนะเชื่อไหม
ใช่เหรอ
ใช่จะเลิกเล่นไปแล้ว
เอาทำไมเลิกเล่นอ่ะ
1 ปีขี้เกียจ
อ๋อขี้เกียจเลยเลิกเล่น
ขี้เกียจไปซ้อม
อ๋อขี้เกียจไปซ้อมอืมฝันสลายเพราะความขี้เกียจ อ๋อ
อืม
อืมดีจริงๆเลย อนาคตไกลนะเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> มันถือว่าไกลแบบไกลแบบไกลในความฝันนะไม่ได้ไกลตรงเนี้ย
ใช่ ใจ
แบบตอนนี้นั่งอยู่นี่แต่นอนไปเป็นนักฟุตบอลทีมชาติแล้ว
อืมใช่
แล้วแบบ
อันนี้อยู่บนน้ำเนี่ยรู้ไหม
เอาอยู่บนน้ำเหรอเออเห็นนะเห็นข้างบนอยู่นึกว่าแบบว่า
หนูเป็นนางเงือก
เป็นนางเงือกเหรอ
เอ้ยพี่อย่าบอกใครนะ
นางเงือกเนี่ย ห้ามบอกใครนะว่าหนูเป็นนางเงือก
เอ้ยอันนี้กูพาเขาปะเนี่ยเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออได้ไม่ขู่พี่ไม่เอาสาระอยู่แล้วเนาะ
ห้ามบอกนะ
ถ้าไม่บอกไม่บอกเออหนูเป็นนางเงือกใช่ปะ
ห้ามบอก ใช่
ใช่
เออแล้วหนูว่ายน้ำไหมเนี่ย
ห้ามบอก คือถ้าลุกขึ้นคือเป็นหางเลยอะเป็นปลา
เป็นหางเลยเหรอเฮ้ยอยากเห็นเลยอ่ะอยากเห็นเลยอ่ะ
อืมเป็นปลา ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่แคปอะ
เออพี่แคสเหรอ
อืม
อ๋อเดี๋ยวออกสื่อเดี๋ยวออกสื่อใช่ปะ
ไม่ได้ ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวเขาตามมาแล้วหนูแบบไม่มีชีวิตอยู่ถ้ามีคนรู้ว่าหนูเป็นนางเงือก
เอาเป็นนางเงือกเหรอเป็นนางเงือกทั้งคู่เลยเหรอ อ๋อไม่ได้เป็นนางฟุตบอลแล้วเหรอ
ใช่ ไม่
เอาไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้ว
<laughs> ตอนนั้นเป็นนักฟุตบอลเค
อ๋อ
ยแบบเคยเป็น
อ๋อพอเป็นนาง
ใช้หางเตะ
เออใช่ค่ะใช่
ใช้คีบเตะ
ใช่ไม่
เอ้า
คีบแล้วคีบแล้วปลา
ออก ถ้าหนูออกจากห้องก็มีเท้าเลยเพราะว่ามันก็คือน้ำ
อ๋อมีเท้า อ๋อเรื่องอยู่ในน้ำอ๋ออ๋ออยู่ในน้ำ
ในห้องคือน้ำอืม
อ๋อคือต้องเริ่มเป็นนักฟุตบอลเพราะว่าเดี๋ยวตัวเองรู้ว่าแบบเดี๋ยวหลุดมาเป็นนางเงือก
ใช่เพราะโดนน้ำ
อ๋อ
เพราะว่า
ปุ๊บก็เป็นนางเงือกเลย
อ๋อเป็นนางเงือกไม่เป็นนางฟ้ามั้งเหรอเป็นนางเงือกเหรอ
ไม่ก็ครึ่งนางฟ้าด้านบน
โอ้เครื่องนางฟ้าโอ้โห
ด้านล่างก็คือนางเงือก
โอ้โห หนูยังไงเนี่ยเดี๋ยวลงนะ
ถ้าบอกนะถ้าบอกก็คือพี่คนเดียวพี่รู้คนเดียวรู้ไหม
อ๋อคือแบบทั้งบินได้ทั้งอยู่บนน้ำสรุปหนูอยู่บนน้ำอยู่บนบินหนูบินหนูอยู่น้
ก็ถ้าหนูออกจากห้องนี้ก็คือลอยได้เลยอันนี้อยู่ใต้น้ำก็เป็นปลาไปเลยเป็นนางเงือก
ำอ๋อ อ๋อโหย
ไม่ปวดหลังอ่ะ
อันนั้นใช่มนุษย์ใช่ไหมเนี่ย
ให้มนุษย์ก็คือแบบถ้าอยู
เอามนุษย์
เป็นลูกครึ่ง
อ๋อเราครึ่ง
่บนบกเนี้ยก็เป็นคนปกติถ้าโดนน้ำก็คือจะเป็นกลายเป็นนางเงือกเลย
อ๋อ โหอืม
หรอมึงเล่าเป็นเรื่องเป็นราวไปปะ
อันนี้คือความจริงนะเนี่ยห้ามบอกใคร
เออ
แล้ว
นะ
ได้ได้ฮะ
พี่เป็นอะไร
แล้วพี่อ่ะ
ฮะพี่เหรอ
พี่ต้องมีความลับอ่ะ
พี่ต้องมีความลับเหรอโอ้โหส่งเร็วมากเลยว่ะเอ้ย
เออ
<laughs> หลับไม่ทันเลย
พี่ต้อง
<laughs> กูกำลังอึ้งอยู่เยอะกูกำลังอึ้งอยู่เลยวะ
เดี๋ยวขอนั่ง
แล้วพี่เป็น
เออ
พักปวดหลังอ่ะ
อะไรอ่ะ
นะ
พี่เป็นอะไร
จริงๆอ่ะพี่เป็นยอดมนุษย์นะ
โอ้โหจริงเหรอ
เออจริง
ยอดมนุษย์คืออะไรอะ
ก็แบบเหนือธรรมชาติเนี่ยหาจับยากอะไรเงี้ยเออแบบ
เหรอ เออถ้ามีคนบอกคือ
ใช่แบบคือแบบไม่ใช่ใครเห็นพี่ง่ายๆนะปกติอ่ะ
เออก็คือน้องเห็นนะ
แต่หนูกำลังไลฟ์สดอยู่นะ
ใช่เหรอแบบพี่ยินดีพี่ยินดีเอาพี่ยินดีพี่ยินดีเออ
ละเล่นละเล่นไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอแบบพี่แบบเพราะ
ถ้าไลฟ์สดเขาก็รู้หมดดีว่าหนูเป็นนางเงือกเป็นนางฟ้า
ใช่ใช่พี่แบบหาจับดูยากอ่ะเพราะว่าแบบคนจะเห็นพี่ได้เฉพาะตอน
พี่ไลฟ์ไหมเนี่ยพี่ไลฟ์ไหม
ไม่ไม่ได้ไลฟ์พี่ไม่ได้ไลฟ์
เออ
เออไม่ได้ไลฟ์เออพี่แบบหาจับดูยากพี่แบบเป็นแบบเฉพาะออกแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นอ่ะคนจะเห็นพี่บินอยู่ตอนกลางคืนเท่านั้นอ่ะ
ใช่จริง
พี่เป็นกระหังเหรอ
ใช่
เอออุ้ย
ไม่ใช่
จริงใช่ไหมเนี่ยหนูจะไม่บอกใคร หนูจะไม่บอกใครเป็นกระหังจริง
ไม่ใช่พี่ไม่ได้เป็นกระหังแต่พี่คือซูเปอร์แมน เออเออพี่คือซูเปอร์แมน
ฮะ เนี่ยโดนอะไรกัดอ่ะโดนเห็บกัดเหรอเลยกลายเป็นซูเปอร์แมน
ฮะ มา
โอ้ยยางเดือดปาก
ฮะ ไอยพี่ใส่กางเกงในสีดำด้วยเลยเป็นซูเปอร์แมนเลย
โดน โดนอ้าวไม่ได้โดนเห็บกัดเหรอ
พี่ไม่โดนเหตุการณ์พี่ใส่กางเกงสีดำแล้วมีพลังเข้าอะ
ทำไมต้องเก็บกัดอ่ะ
ก็
ไม่ต้องเห็นอะ
ปกติแมงมุมกัดเนี่ย
แมงมุมมันคือ
แมงมุมสไปเดอร์แมน
เออ
แล้วซูเปอร์แมนเกี่ยวอะไรกับเห็บกัด
อ่ะแต่ อ่ะพี่เป็นอะไร
ซูเปอร์แมนไง
เอออันนี้ก็โดนเห็บกัดไงกลายเป็นซูเปอร์แมนพี่ไม่ใช่แบบเขาไง
ฮะ
ฮะ เออ
พี่ไม่ได้โดน
ฮะ หนูดูภาคไหนเนี่ย เห็บที่ไหนกลายเป็นซูเปอร์แมนวะ
เห็บคืออะไรอ่ะ
เออ
อ้าวก็ที่อยู่กับหมาไง
เห็บหมาก็
ไม่ไม่ไม่อันนั้นรู้หมายถึงทำไมเห็บกัดแล้วกลายเป็นสไปเดอร์แมน
เป็นซูเปอร์แมน
เอ้ยกลายเป็นซูเปอร์แมน
เอ้า อะไรอ่ะ นี่ไงผลจากการนอนน้อยอ่ะเอ้ยนอนเยอะผลนอนมากไปไง
พี่ฟังเพลงไหมพี่อยากฟังเพลงอะไรหนูเปิดให้ฟัง
ไม่อยากให้น้องร้องให้ฟังอ่ะไม่อยากพี่ไม่อยากฟังอยากให้หนูลองฟังมากกว่า
เพลงอะไรว่ามา
จริงจังจริงจัง
หนึ่ง
อะไรอะ
สาม สาม
มึงอย่าขำนี่
เออพี่ไม่
ก็ไม่ขำกันหนึ่งสองสามห้ามขำ
มึงนับหนึ่งสอง
อ่ะหนึ่งสองสาม
คุณจะได้ร้องคนไหนวะ
เอาใหม่ เอาดีๆ
นี่นี่จริงจังทำหน้าจริงจังเหรอเนี่ย
หนึ่ง หนึ่ง เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ หนึ่ง เอาใหม่เอาหนึ่ง สอง
มึงหันมามองหน้ากูแล้วมึงก็ขำ
เอาดีๆ
นี่มองนะ
ห้ามมองหน้ากู
มึงก็บอกกูในก็อยู่ดีอ่ะหนึ่งสองสาม
เขาไม่ขำมึงขำทำไม
เออพี่นิ่งแล้วนะ
อ่ะ มึงพูดดี
พี่พูดแทนพี่นับแทนเพื่อนอยู่นะ
มา มา สาม สอง หนึ่งอ่ะเริ่ม อ่ะอันนี้ร้องเพลงเลยอ่านขำเนี่ยตอนนั้นต้องทำอะไรอยู่เนี่ยมันก็ร้องเพลงไม่ใช่เหรอ
ร้องไห้เอาไห้
เออร้องไห้ก่อนมามาใจใจมอง
อ่ะหนึ่งสองสาม
ดนตรีมา เอ้าร้องเพลงให้พี่ฟังไหมเหรอ
มึงขำมึงขำ
มาเพลงกุหลาบแล้วเด้อ
มาครับมาครับจาก สาวอีสานครับ ดูอีสานใช่ไหม
ได้อันนี้อยู่สุโขทัย
พูดได้พูดอีสานได้
สาวสุโขทัยนี่จากสาวอีสานครับ มาครับร้องมาครับ
เดี๋ยวเพื่อนหนูร้องแล้วพี่แรปนะ
พี่แรปนะ มันจะ มีตรงแรปอยู่พี่ต้องแรปนะอ่ะ
เดี๋ยวเราขอพูดกินแล้ว
ได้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 
โอ้ทั้งกามเทพเกลียดที่หน้าเราเลยใช่ไหม
เท
เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอ
งูในตามเจอเนื้อตาย
โดนก็ต้องจะจนเกือบได้
อ๋อ
เอาไม่ได้อ่าน เอาพี่แรปพี่แรป
อ๋อ ไม่เกี่ยวต้อง ไม่เกี่ยวก็ต้องใจ เป็นเจ้ากองไฟนี่ บอมไปจะแบบแบบจะบีไว้ก่อนแต่จะบอกจะบอกไปต้องไปแบบไปก่อนแบบบอกเอาเป็ดปุ่มปุ่มบอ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 บอกบอมบอมปุ่มบอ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 ก
เขาแปลว่าเขาได้
เอ้า
สวมก่อน
สวมกอด เฝ้าคือแต่อายก็แสบไปฮอดเขา
เรา มา
ว่า
จะอยากไป
คนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหา
แล้วเธอบอกแล้วไป
กระเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว มันหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกลมมาทันบ่คุ้มครองกุหลาบดอก